มาอาม่าอุ้มมา
แล้วเราก็จะแวบมาที่แม่ และและและ และพี่ชายนะคะอนาวินนลินลักษ์
สวัสดีครับ
เจ้าของ
บ้านในหมง
โฮมสเตย์
เออ
พูดก็ไม่หมดนลินยิ้มสิ
นี่ไหนดูมองกล้องหน่อยลูกแก๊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 กมาถึงก็
โยนโยนแค่นี้ รอถือกล้องให้เห็นไหมด้วยโอ้ไป ต่ำลง เป็นไงน้องไม่กลับบ้านคิดถึงไหม
คิดถึงมาก
คิดถึงทำไมดูปลอมมากเลยแหมรักมุกไหม
อ่ะไปไปไป
โอ้รักค่ะไม่รักได้ยังไงอะรักสุดหัวใจ
รักสุดหัวใจ แม้ทำไมแม้ถึงชอบทำโฮมสเตย์
ชอบธรรมชาติ
อือหือ
ชอบอยู่แบบนี้เวลาว่างก็ได้มารดน้ำต้นไม้
มีความสุข
ไหนอามุกอะลูกคนไหนอามุกบอกอะ
ฮะ เห็นในทีวีฉันจำได้ไหม อีกนิดนึงพร้อมบวกแล้วนะ ป้า นั่นพ่อหนูพี่ ตึงตึงตึงปังเป้งปังเป้งปังเป้งป้าไม่คิดจะทักมุกเลยนะไปทักเข้มรอไหม
เหมือนตอนป๊ะหนุ่มๆนะ
โกรธใครมาวะ
เที่ยวอันไหนอ่ะอันนี้ก่อนไหม
นาลีนเอาอันไหน อันนี้ อ๋อ อ่าเก่งมากอร่อยไหม เป็นอะไรที่ลุ้นมาก ขอสีชมพูด้วยได้ไหมหลานกินสีชมพูหมดเลยอะเย้โชว์หน่อย ต้องกินคำใหญ่ๆ คำเดียวแล้วกินเองเลยขอคำเดียวนี่มันทางภาพทางภาพต้องการ โอแกงลูกไม่กินเนี่ยหนึ่งปีเราไม่ได้กลับบ้านถามว่าหลานจำหนูได้ไหมเดินหนีหมดเลยทำไมอ่ะตาย อี พี นี้เอาช้อนไปสิครับเออกิน อร่อยไหม โอ้ยโอ้ยเจอเด็กมาสี่เรื่องว่าเหนื่อยแล้วเจอเรื่องนี้เหนื่อยกว่าเรื่องบ้านในหมงครอบครัวสุขสันต์อลเวงนิดนึง